โอ้ยพี่น้อง โอ้ยพี่น้องจ๋า โอ้ยโอ้ยจะวิ่งทำไม เดี๋ยวนะคะ นู่น ดูค่ะ ใจเย็นๆใจเย็นๆสัก โอ้ย ยังกับใครเอามาโปรยไว้ค่ะ สุดยอด ตายแล้วตายแล้ว วันเจอแล้วจ้าพี่น้องจุดแบบนี้ สุดยอด เป็นกำลังใจให้วันด้วยนะคะ สวยมาก โอ้ย เฮ้ยใจเต้นดีใจมากเลยค่ะ เก็บเก็บเก็บ โอ้ยแม่เจ้า แม่เจ้า โอ้ย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ พี่ๆน้องๆนะคะ เข้าสู่ channel มาดามบ้านนาสวีเดน จุดนี้วันให้คะแนนเป็นจุดที่สวยที่สุดของรอบปีนี้ เดือนนี้คือเดือน สิงหานะคะ วันไม่แน่ใจว่าเราจะเจอสวยกว่านี้ไหม แต่ตรงนี้นะคะ สวยสุดยอด ไปชมกันค่ะ ไปชมกันค่ะ เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋า ภาพแบบนี้แหละที่เราตามหา วันขอให้พี่น้องชมก่อนนะคะว่าใหญ่ขนาดไหนค่ะ สุดยอด วันขอแยกออกมาเป็นคลิปหนึ่งความประทับใจของวันในปีนี้นะคะ พี่น้องจ๋า แล้วเดี๋ยวเราเก็บแล้วก็ลุ้นไปด้วยกันค่ะ วันคิดว่าจุดนี้นะคะ เต็มตะกร้าแน่นอนค่ะ พี่น้องจ๋า สุดยอด ลุย อ้าว ไม่พูดเยอะนะคะ ชม ชมยาวๆค่ะ ได้ทุกดอกสวยทุกดอกเลยค่ะพี่น้อง เกือบเต็มตะกร้าเลยค่ะพี่น้องจุดเดียว อุ้ยดูดอกนี้ค่ะ อุ้ยดูสามดอกนี้ค่ะ เดี๋ยวนะคะ ขามันติดกันค่ะ ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะคะพี่น้อง โอ้ยวันนั่งทับดีใจดีใจแรงทับเห็ด อืมค่ะติดกันค่ะ แล้วก็มีหญ้าด้วยเราจะดึงแล้วดอกจะพังหมดนะคะ ต้องตัดขา คอนโดเห็ดค่ะ สวยมาก เก็บหมดแล้วค่ะพี่น้องจ๋าจุดเดียวเต็มตะกร้าค่ะ จุดเดียวนะคะ โอ้ยนี่แหละค่ะ จุดแห่งความประทับใจของวัน คลิปสั้นๆสำหรับจุดแห่งความประทับใจวันจะทำแบบนี้เรื่อยๆ ถ้าวันเห็นจุดสวยๆแบบนี้อีกนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้มาดามบ้านนาสวีเดนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า